สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับรายการวันละ Drink กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้เป็น EP พิเศษครับเนื่องจากว่าเราได้ทำการ collab กับ Giffard นั่นเองนะครับผมซึ่ง Giffard เนี่ยนะครับผมก็เป็นแบรนด์ไซรัปนะครับผมที่มีประวัติมาอย่างยาวนานเลยครับตั้งแต่ปี 1885 นะครับผมที่ประเทศฝรั่งเศสครับเขาก็ได้ทำนะฮะตัวไซรัปนี้เป็นแบบ homemade ขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ได้รับความนิยมแพร่หลายไปเรื่อยๆครับจนถึงณปัจจุบันเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวไซรัปของ Giffard นี้นะครับหลักๆเลยครับเขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับผมเป็น vegan gluten free แล้วก็ยังมีฮาลาลให้เลือกใช้อีกหลากหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถไปหาซื้อมาลองกันดูได้นะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะทาง Giffard นะฮะก็ได้ส่งไซรัปมาให้ผมเลือกหลากหลายตัวมากมายครับเลือกยากมากมีเยอะมากจริงๆนะครับแต่ว่าผมเลือกตัวนี้มาครับ creme brulee ครับผม สาเหตุที่เลือก creme brulee มานะครับผมก็เนื่องจากว่าผมชอบ creme brulee นั่นเองนะครับผมแล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันกลายมาเป็นไซรัปเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในเครื่องดื่มหลายๆตัวได้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยในกาแฟนมนะฮะน่าจะอร่อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะเอามาชงเป็นเครื่องดื่มที่เป็นการส่งลาสั่งท้ายสั่งลาส่งท้ายเอาใหม่ <laughs> ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะเอาเจ้าไซรัป Giffard creme brulee ตัวนี้นะครับผมมาชงเป็นเครื่องดื่มในการส่งท้ายสั่งลาหน้าร้อนกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับกับ Hawaiian Espresso นั่นเองครับขั้นตอนจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาทำ Espresso shot กันก่อนเลยแล้วกันครับวันนี้นะฮะผมใช้กาแฟของ coffeeworks นะฮะก็เป็น Espresso Vero นะฮะเป็น Dark Roast นั่นเองนะครับผมจะใช้ทั้งหมด30 กรัมวันนี้นะฮะจะใช้บดมือฮะอยากออกแรงสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ใส่กาแฟลงไปฮึบ น้ำร้อนได้ที่แล้วใส่ลงไปเลย โอเคครับเมื่อได้ที่แล้วนะฮะก็กดเอาช็อตเอสเปรสโซ่ของเราออกมาครับ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ก่อนนะฮะ น้ำสับปะรดนะฮะก็จะมีความเปรี้ยวหวานสดชื่นนะฮะเป็นการสั่งลาหน้าร้อนได้ดีทีเดียวฮะใส่ลงไปเลยครับ150 ml นะฮะ น้ำมะนาวไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวและสดชื่นให้กับเครื่องดื่มนะฮะ ใส่ลงไป1ลูกเลยฮะและก็ตามด้วยไข่ขาวนะฮะซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับยากที่สุดสำหรับผมแล้วครับมาลุ้นไปด้วยกันนะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้โอเคครับ ครับผมเสร็จแล้วนะฮะก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะฮะ ไฮไลท์ของเราครับผม Giffard creme brulee ครับ เสร็จแล้วฮะที่เชคเกอร์เดิมนะฮะ เราจะเติมโซดาลงไปเล็กน้อยนะครับผมสักประมาณ ออนหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการ คนนิดนึงฮะ โซดานะฮะจะไปทำปฏิกิริยากับไข่ขาวแล้วทำให้เกิดเป็นฟองที่หนานุ่มนั่นเองนะครับนี่เราจะได้ฟองแบบหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะ โอเค อย่าเพิ่งใส่เต็มนะครับ เพราะว่าเราจะทำการใส่ช็อตเอสเปรสโซ่ของเราลงไปครับ โอเคสวยงามครับผม ดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะแต่มันยังไม่จบฮะยังเหลือการตกแต่งอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมในการตกแต่งนะฮะผมจะเอาสับปะรดเชื่อมนี้นะครับผมที่มันเป็นแว่นอย่างนี้เนาะโรยน้ำตาลลงไปโรยไปให้ทั่วๆเลยนะฮะหนาๆได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยขั้นตอนที่ผมชอบที่สุดเพราะมันดูสนุกมากที่สุดในการทำเมนูนี้นะครับผม <laughs> นั่นก็คือการ torch หรือ burn มันนั่นเองนะฮะให้เหมือนเป็น creme brulee สับปะรด ระวังนิดนึงนะฮะการใช้ไฟ ค่อยๆนะฮะ ถ้ามันจะมีรอยไหม้สักนิดสักหน่อยนะฮะไม่เป็นไรฮะไม่ต้องซีเรียสเหมือนเราทานพิซซ่าหน้า Hawaiian นั่นแหละก็ไม่ไหม้นิดนึงก็อร่อยดี <laughs> โอเคครับผมเสร็จแล้วนะฮะก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็นำมาตกแต่งได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ Hawaiian Espresso นะครับผมเป็นเครื่องดื่มอำลาหน้าร้อนของผมนั่นเองนะครับวิธีการดื่มนะฮะก็แนะนำให้คนให้เข้ากันก่อนนะครับอร่อยครับเมนูนี้รับรองได้เลยครับแต่ก่อนที่จะคนนั้นแนะนำว่าถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนสักนิดนึงก็ดีนะครับเอาละครับและนี่ก็คือเมนูวันละ Drink นะครับที่ทำการ crossover กันกับ Giffard Syrup นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะฮะตัวไซรัปของ Giffard เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมที่ coffeeworks นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่แคปชั่นด้านล่างก็แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการวันละ Drink ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทาง Giffard ด้วยนะครับผมที่ส่งไซรัปตัวนี้มาให้เราได้ทำเมนูพิเศษพิเศษเมนูสั่งลาหน้าร้อนเมนูนี้กันนะครับติดตามกันครับว่าเมนูหน้าจะเป็นอะไรขอเวลาไปคิดก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ